สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็ไปได้ทางด้านม่าม่ายำยำช้างน้อยมานะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 6 ถุงเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นการ์ดกันนะครับ ก็สำหรับการ์ดนะครับ ก็จะเป็นการ์ดทางด้าน การ์ด ค่าหัววันพีชในถุงนะครับเนาะก็เป็นการ์ดค่าหัว ของตัวละครในวันพีชนะครับ นี่นะครับเราก็จะสามารถมองเห็นการ์ดได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถุงละ 18 บาทนะครับ ก็หาซื้อได้ใน 7-Eleven เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าการ์ดที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยหน้าตาของการ์ดจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยน่าเก็บสะสมหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมได้มาทั้งหมด 6 ห่อนะครับ ก็จะเป็นห่อสีส้มนะครับ ห่อสีส้มก็จะเป็นทางด้านตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นยำยำช้างน้อยรสข้าวโพดนะครับ แล้วก็ด้านหลังของซองนะครับ เราก็จะมองเห็นการ์ดได้นะครับ เป็นการ์ดยำยำช้างน้อยวันพีชนะครับ ตัวนี้ผมก็ไปเหมามาทั้งหมดเลยเนาะใน เซเว่นใกล้ๆบ้านผมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับเนาะแล้วก็อีกรสหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห่อสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านยำยำช้างน้อยรสบาร์บีคิวนะครับ นี่เนาะแล้วก็มีที่สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะติดสติกเกอร์ไว้นะครับ เป็นแถมฟรีการ์ดนะครับ เป็นวิทเทนหรือเปล่าเนาะนะครับเป็นการ์ดวิทเทนวันพีชในถุงนะครับ เนาะพูดผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูการ์ดกันนะครับ ว่าการ์ดหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ 6 ห่อนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ห่อสีส้มกันก่อนนะครับ เปิดออกมานะครับ ข้างในนะครับก็จะมีเป็น ยำยำช้างน้อยห่อเล็กนะครับ เป็นห่อประมาณนี้นะครับจำนวน 1 2 3 4 5 6นะครับ มีทั้งหมด 6 ห่อนะครับ แล้วก็จะมีเป็นการ์ดนะครับ นี่การ์ดหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับด้านหลังของการ์ดนะครับ ก็จะเขียนว่ายำยำช้างน้อยวันพีชนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของการ์ด นี่นะครับ เป็นทางด้านการ์ดค่าหัวนะครับ ตัวนี้เป็น ทางด้านมังกี้ดีลูฟี่นะครับ เนาะก็ราคา ค่าหัวนำจับอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 1,500 ล้านนะครับ นี่ก็เป็นการ์ดทองนะครับ ก็เป็นการ์ด เหมือนกันกับในการ์ตูนเลยนะครับเนาะที่เป็นโปสเตอร์นำจับนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยครับ ตัวนี้ก็เป็น จับตายหรือจับเป็นเนาะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ห่อสีส้มอีกห่อหนึ่งครับ ตัวนี้ได้มาจากร้านเดียวกันนะครับ สาขาเดียวกันเนาะ โอ้โหรู้สึกว่าจะเปิดยากนะครับ มา เปิดออกมา ได้เป็นทางด้าน ลูฟี่เหมือนกันนะครับก็ซ้ำมาเนาะนะครับ นี่คือได้มาจากเซเว่นเดียวกันนะครับก็ซ้ำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านสีแดงกันบ้างนะครับก็เป็นรสบาร์บีคิว โอเคตัวนี้เปิดง่ายครับ การ์ดนะครับ โอเคเอาการ์ดออกมาแล้วนะครับ ได้เป็นทางด้าน เอสนะครับเนาะน่าจะใช่นะครับเป็นพี่ของลูฟี่นะครับตัวนี้เป็น ทางด้านเพลิงอัคคีเนาะนะครับ เนาะกินทางด้านผลเพลิงนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่นะก็ถือว่าสวยครับตัวนี้ค่าหัวอยู่ที่550ล้านนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ห่อต่อมานะครับ สีแดงนี่คือได้มาจากร้านเดียวกันนะครับ ได้มาจากเซเว่นสาขาเดียวกันนอน ไม่รู้ว่าจะซ้ำหรือเปล่านะครับก็ขอให้ไม่ซ้ำแล้วกันครับ เปิดออกมา ได้เป็นทางด้าน ไม่ซ้ำนะครับ ตัวนี้เป็นไควานะครับ เนาะตัวนี้ก็ไม่รู้จักนะครับแล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเหมือนกับโดนอะไรตัดไปนะครับเนาะ น่าจะใช่นะครับคล้ายๆกับโดนไฟไหม้อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูห่อต่อมานะครับ ห่อต่อมา ได้เป็นใครนอ ได้เป็นเอสเหมือนเดิมนะครับก็ซ้ำมานะครับ โอเคแล้วก็ห่อสุดท้ายนะครับ ห่อสุดท้าย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ได้เป็น เอสเหมือนเดิมนะครับก็ซ้ำมานะครับได้มา3ใบเลยเนาะนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะการ์ดสวยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ นี่นะครับการ์ด ก็ถือว่าสวยนะครับการ์ดก็จะเป็นสีทองนะครับขนาดก็น่าจะเท่ากันกับของแคมปัสนะครับ นี่เป็นของลูฟี่นะครับ ราชาโจรสลัด ต่อมาก็ซ้ำนะครับ แล้วก็เป็นของคนนี้นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านพี่ของลูฟี่นะครับการ์ดก็ถือว่าสวยนะครับสวยมากเลย ก็ถ้าใครไปซื้อนะครับก็แนะนำให้ซื้อ1เซเว่นต่อ1ซองนะครับ ก็จะได้การ์ดที่ไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ ก็ลองไปหาเดินดูได้ครับตอนนี้ก็ เอาออกมาขายยังต่างจังหวัดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวยำยำช้างน้อยนะครับ ก็ถือว่าการ์ดสวยใช้ได้เลยนะครับสำหรับการ์ดค่าหัวที่แถมมากับยำยำช้างน้อยนะครับก็เป็นค่าหัวของตัวละครจากการ์ตูนวันพีชนะครับก็ใครที่อยากจะให้ผมเก็บสะสมให้ครบทั้ง กี่แบบล่ะ <laughs> ตัวนี้ยังไม่รู้นะครับนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็สำหรับการ์ดยำยำช้างน้อยตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด28แบบเนาะ นี่นะครับ ก็ไปตามเก็บกันได้ครับ มีทั้งหมด28แบบ